สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมโกสิทธิ์นะครับโกสิทธิ์ฟาร์ม
ครับ
อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับมื้อนี้เนี่ยหมูหันได้รับเกียรติจากโกซิตนะครับเนาะเอิญโกซิตเนาะ
แม่นครับ
อาจจะอายุไล่เลี่ยกันอย่างประมาณนี้พี่น้องครับกับผมก็เป็นรุ่นพี่มมสรหัสสี่เก้าอันนี้วิศวะรหัสสี่ห้าศูนย์ป่ะครับ
ห้าสองครับเป็นต่อเนื่องจบปวสไปเขา
อ๋อครับแต่ว่าอาจจะรุ่นราวเดียวกันนะครับ
แม่นครับ
ที่นี่มื้อนี้นะผมอยากจะพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเป็นวิศวกรรมศาสตร์เป็นวิศวกรเพิ่นมีการพัฒนาการในการเฮ็ดคอกงัวในแน่พี่น้องครับที่นี่ผมถามในการเฮ็ดคอกงัวให้ไหนนะครับในการที่แรกเฮ็ดแบบของเขาเนี่ยครับ
คือคอนเซปต์ที่แรกนะครับก็เฮ็ดแบบคือหลักๆคือให้น้ำไหลลงข้างนอก
ให้น้ำ
แม่น
ไหลลงข้างนอกคือฟัง
สมมุติฝนตกนี่น้ำส่วนหลายอยากให้ไหลลง
อ๋อ
ภายนอกเพื่อบ่ให้ทางในเกิดเกิดมีน้ำขังเวลาฝนตกประมาณนี้ครับ
แสดงว่าเขาก็เลยเฮ็ดให้มันบ่ปกติเขาเฮ็ดแค่เป็นนั่นเป็นเพิ่งมาแหงนเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้แหงนหน้าน้อยๆแต่ว่าข้างหลังมันตกข้างหลัง
แม่นครับ
แต่ว่านี่เขาก็เลยเฮ็ดเป็นเพิ่งมาแหงนออกข้างหน้าบ่ให้มันตกในคอกงัว
แม่นครับ
เพราะว่าให้ขี้งัวเขามันบ่จืดบ่แฉะ
แม่นให้ขี้งัวบ่จืดครับเวลาฝนตก
อ๋อนะครับแต่ว่านี่คือบางหันเขาก็เฮ็ดให้มันไปไกลอีกเพื่อให้คอกงัวเขามันมันสะอาดบ่มันบ่ให้น้ำมันบางบางที่บางนี้มันบ่แฉะครับตรงนี้เห็นบ่ครับ
แม่นครับหม้องนี้บ่ให้มันแฉะก็คือถ้าฝนตกถ้าบ่คักอีหลีทางนี้ก็บ่แฉะครับให้มันแฉะเฉพาะข้างหลัง
อ๋อครับแล้ววันนี้คอกหนึ่งนี่เฮาความกว้างความยาวไหนครับอยู่นี่
คือต่อห้องมันสี่เมตรครับสี่คูณสี่เมตรแต่ว่าความลึกความลึกไปรวมพื้นที่เดินรวมพื้นที่หยังก็สิบสองเมตร
ครับ
เป็นสิบหกเมตรถึงนี่สิบหกเมตร
ครับแล้วที่นี่นะครับเฮาอ่าส่วนใหญ่เฮาคิดว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานอยู่นี่เองเนาะเฮามีคนงานอยู่นี่นะครับเนาะเฮามีคนงานดูแลเฮาใส่เขาคิดจั่งใดก็ได้ให้สามารถที่สิบริหารจัดการโรงเรือนเฮานี่ให้มันสะอาดได้เร็วที่สุดเฮาเลยเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ครับตัวนี้เปิดคอกให้มันกว้างขึ้นแม่นบ่ครับตัวนี้
คือตัวนี้เปิดกว้างเปิดคอกให้มันกว้างนะครับแล้วเปิดทะลุหากันหมดเลย
เปิดทะลุหากันได้หมดเลย
แม่นครับ
บัดนี้เฮาสามารถเอารถเข้ามาได้
สามารถเอารถเข้ามาได้สามารถดันขี้งัวออกมา
ครับ
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับต่อการดันเทื่อหนึ่ง
นะครับว่าไงว่าสิบนาทีเฮาสามารถได้แล้วเวียกเลย
แม่นครับ
ที่นี่เรื่องน้ำเนี่ยครับระบบน้ำ
เรื่องน้ำระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำเติมอัตโนมัตินะครับทั้งหลัง
ครับ
ถ้าถ้างัวกินปั๊บมันก็เติมเองใส่ลูกลอยไว้
ใส่ลูกลอยไว้
ก็คือคนบ่ต้องเที่ยวเปิดเที่ยวปิด
คือว่าไงวันนี้คือเฮ็ดแบบฟาร์มมาตรฐานเลยน้ำเขาจะบ่แฉะบ่หยังก็คือให้กินน้ำอยู่หั่นน่ะเลยเรียบร้อยเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็หมายว่าคือน้ำก็มีแล้วอันนั้นนี่ครับเป็นหยังครับบางซั่นน่ะอันที่เป็นหลังคาอยู่หั่นนะครับ
อ่า ที่แรกเฮ็ดไว้ถ้าหลังคาให้น้ำล่ะครับ
อ๋อ
บังบังน้ำไว้ทดลองมึงถ้าน้ำเฮามันอยู่ในร่มตลอดมันสิไปว่าเป็นตะไคร่น้ำถ้ามันอยู่กลางแดดปั๊บนี่มันสิมีตะไคร่น้ำเกาะ
อ๋อครับ อ๋อ
แต่หลักๆก็คือให้ให้ล้างมื้อสองมื้อให้ล้างเทื่อนึง
ครับ
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับที่นี่ผมถามนะครับแล้วของเฮาอยู่นี่มันจะมีเรื่องไฟเนาะไฟที่เฮาใส่นี่เป็นไฟไหลแมงมันได้ผลบ่ครับจั่งซี้
มันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ มันก็ได้ผลอยู่แต่ว่าก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็มีอยู่
ครับ
มีหลายอยู่
ตอนนี้เขามีต้นทุนคือมีค่าคนงานนะครับมันว่าอยู่นี่
แม่นครับ
ค่าคนงานเดือนจักบาทครับอยู่นี่ครับ
ค่าห้องน้ำเก้าพันถึงหมื่นหนึ่งครับแล้วแต่
เก้าพันถึงหมื่นหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้เขาดูเบิ้งกันเลยครับเวลาเบิ้งงัวนี่
คือผมมองงัวผมก็ติดกล้องวงจรปิดนะครับติดไว้แทบทุกมุมอะ
ทุกมุมมือนี่มีกล้องวงจรปิดหมดเลยนะครับเนาะมี Wi-Fi มีกล้องวงจรปิดเนี่ยพี่น้องครับเบิ้งมีทุกมุมตัวนี้ครับมีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยตัวนี้ครับ
คือถ้ามีคนเข้ามาปั๊บมันก็จะเด้งเตือนเข้ามาว่ามีคนเข้าฟาร์มประมาณนี้ครับ
ฮะ เด้งเข้ามาเลยในโทรศัพท์ห้องนี่บ่
แม่นครับถ้าถ้าถ้าทางเข้าพวกพวกพวกนี้เราตั้งได้ว่า มีคนเข้ามามันก็สิเด้งเตือนมาว่ามีการเคลื่อนไหว
อ๋อ
แต่ว่าพวกในคอกงัวเราก็บ่ได้ตั้งไว้
แสดงว่าอยู่นี่มีการรักษาความปลอดภัยโดยระบบวงจรปิดทั้งหมดเลย
แม่นครับ
นะครับอยู่นี่แล้วผมถามนะครับว่าที่นี่เฮ็ดจังไดครับเพราะซึ่งสิสามารถลดต้นทุนในการเลี้ยงวัวได้ครับอยู่นี่
ถ้าเราลดต้นทุนได้หนึ่งแปลงหญ้านะครับอยากให้พัฒนาแปลงหญ้าให้มันพร้อม
ครับ ครับ
คือหลักๆถ้าเราเลี้ยงแม่พันธุ์ ก็คือให้กินได้หญ้า ก็ได้ถ้ากรณีงัวท้องนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้กลับสัตว์เร็วเราต้องก็เสริมอาหารเข้าไปให้เขาแหน่
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเราเลี้ยงแต่หญ้าอย่างเดียวเราสิไปหวังลูกปีละตัวจากเขามันก็เป็นความเป็นไปบ่ได้นะครับ
ครับ
เพราะเวลาลูกกินนมเป็นหยังก็ แม่ก็ต้องสูญเสียพลังงานหลาย
ครับตอนนี้เขาใส่พรีมิกเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ก็ใช้ ซี เค ฟอร์มิก กับอาหาร ซี เค ครับ
ครับ
ในการเสริม
อ่าสำหรับแม่พันธุ์นะครับเนาะ
แม่นครับ
ที่นี่ผมถามเลยว่าผมถามดอกให้ขอคิดสำหรับคนที่กำลังเข้ามาเป็นมือใหม่ที่กำลังที่เข้ามา สิมาเลี้ยงงัวแล้วก็สิออกจากงานนะครับตอนนี้ ที่ว่าสิมาเลี้ยงงัวแล้วสิออกจากงานประจำมาเลี้ยงงัวนะครับ
คือ คือหลักๆก็บ่ทันอยากให้อยากออกมาจากงานประจำนะครับให้ถืองานประจำไปก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าสิเลี้ยงงัวแม่พันธุ์เลี้ยงงัวต้นน้ำเนี่ยอย่างน้อยๆสองสามปีเราค่อยสิมี การขายได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกๆมันต้องผลิตผลิตกว่าจะขายได้ก็ประมาณสองปีสามปี
ครับ
ก็อยากให้เฮ็ดงานประจำไว้แล้วบริหารจัดการดีๆครับ ก็ พอสองปีกว่างัวก็สิเริ่มได้ขายแล้ว
ครับ
อันนี้แหละครับเราค่อยเอาตัวเนี้ยมาบริหารเขาให้เขาเลี้ยงกันเอง
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อยู่นี่เขาปลูกหยังครับเป็นหลักครับอยู่นี่ครับ
คือผมปลูกแพงโกลาครับตอนนี้ก็ ราวๆสิบแปด ยี่สิบไร่
สิบแปดถึงยี่สิบไร่เนาะ
แม่นครับ
พอป่ะครับตัวนี้เพียงพอป่ะ
คือถ้าน้ำบ่ท่วมเหมือนปีนี้พอครับปัญหาคือของปีนี้คือฝนดี ฝนดีแล้วน้ำท่วม
ครับ อ้าวโอเคแสดงว่ามันมันกับธรรมชาตินะครับเนาะมันก็ตอบยากครับมันมีหลายหลายแบบเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีการตุนฟางนะครับเนาะแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
แล้วที่นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเขาหรือมาถามนักกินของเขานี่สามารถติดต่อแบบได้ได้แน่ครับผมอยู่นี่
ก็สำหรับการเยี่ยมชมฟาร์มนะครับช่วงนี้ผมอยู่บ้านเนาะผมอยู่บ้านก็ถึงวันที่ หนึ่งมกราถาอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็
ค้รับ
ติดต่อมาได้ทาง Facebook อ่าโกสิทธิ์ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทร อ่าศูนย์เก้าสอง สองหกศูนย์ หกห้าหกห้านะครับ
ครับ เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ